รุ่นนี้นะคะจะเป็นงานผ้าแก้วนะคะ แต่งปักลายสีเหลืองนะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะจะเป็นเนื้อผ้าลินินนะคะ รุ่นนี้มี สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ แล้วก็ สี่สิบหก นะคะ มีถึงไซส์ สี่สิบหก นะ ตรงแขนจะเป็นงานปักลายนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นกระดุมข้างหน้านะคะแล้วก็เป็นคอกลมด้านบนนะคะ ตรงคอจะแต่งเป็นลูกไม้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นผ้าใยสับปะรดแต่งปักลายลูกไม้แบบนี้นะ รุ่นนี้นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะดาลดในไลฟ์วันนี้ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท สามสิบแปด ถึงไซส์ สี่สิบหก นะคะ จะเป็นสีเหลืองนะคะ เป็นสีเหลืองอ่อนนะคะ จะไม่ได้แบบเข้มมากนะคะ จะแบบละมุนละมุนใส่ง่ายนะคะ แล้วก็ตรงช่วงปลายแขนนะคะ จะงุ้มเป็นแขนตุ๊กตานะคะ แล้วก็แต่งลูกไม้แบบนี้นะ ใครที่ผิวเซนซิทีฟผิวแพ้ง่ายนะคะ ตัวงานผ้าปักนะคะ มันจะมีแบบว่าขนขนผิวนิดนึงนะคะ ก็อาจจะไม่แนะนำนะคะ คนที่ใส่ผ้าแก้วได้อยู่แล้วนะคะ งานผ้าแก้วอะไรเงี้ย ผ้าไหมก็สามารถสามารถใส่รุ่นนี้ได้ปกติเลยนะ รุ่นนี้ดาขึ้นรหัสไว้ด้านบนนะคะ สามารถโทรสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรืออยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะ ที่ดาใส่รีวิวให้ดูสามารถที่จะชมท้ายคลิปนี้ได้เลยค่ะ